ใส่ที่หลังนะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น shiny จะให้เป็นร่างไอ้นี่มากกว่า
คุณเถอะนะทุกคน
นายไม่ได้เป็นคนสร้างไม่ใช่เหรอ
ขอบใจนะที่พูดแทรกเออ
อ๊ะ ว้าย หมูกนายแน่
ก็คือแบบที่ที่บอกว่าตีแบบ เอ โอ อี ก็คือเนี่ยทุกคนเห็นเห็นเส้นตรงนี้ใช่ปะคือถ้าถ้าตัวอยู่ตรงนี้ในเส้นตรงนี้ทั้งหมดอ่ะ คือระหว่างทางเส้นตรงนี้ทั้งหมดอ่ะก็คือมันมันจะโดนโจมตี
The end.
ตัวนี้ผมไม่ได้อวยขนาดนั้นนะผมบอกไว้ก่อนนะจริงๆก็ชอบแหละแต่ก็ผมชอบน้องที่โตมากกว่า
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ไอ ดี อาร์ วี และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบมีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ไอ ดี แอค skin มีทั้ง ไอ ดี เน้นตัวละคร และมี ไอ ดี ปืนเจ็ดหรือว่า ไอ ดี เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะ เครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
โอเค สวัสดีครับคุณโยผม Time Noi แล้วก็วันนี้อยู่ในแบบ Anime Ranger X นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครทางด้านชีนอนนะครับผม เออ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ และอัปเดตนี้มีแค่ชีนอนตัวเดียวที่มี shiny นะฮะ เออ ก็ผมก็ได้ทำการหามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ปั้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใส่ที่หลังนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ จริงๆผมอยากจะให้ถ้าเป็น shiny อยากจะให้เป็นร่างไอ้นี่มากกว่า ที่แบบ ไปอยู่กับพวกอาร์เซนอลแล้วที่มันมีหูแมวแล้วเป็นธนูอ่ะ เออ แต่ว่าในเมื่อมันไอ้นี่ก็ไม่เป็นไรครับ เราเลือกไม่ได้ฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร แล้วแต่ประเด็นคือมี shiny แค่อ่าชีนอนตัวเดียวนะ พวกคีโตะไม่มีนะครับ อืม ก็เดี๋ยวไม่เชื่อกันนะ เดี๋ยวผมพาไปดู ชึบชึบ ไหนนะ ไหนนะ นี่นะอันนี้ อ่ะ เห็นป่ะทุกคน เนี่ยคือผมได้ครบหมดแล้ว แต่ว่า <laughs> ไม่มี shiny สักตัว เออ ไม่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เออ คนทำแบบคงอวยอ่า ชีนอนครับ เพราะนั้นไม่เป็นไรครับ อ่ะ แล้วก็ชีนอนหายังไงครับ ก็สามารถไปเล่น story ให้ครบ ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปหาที่โหมด Ranger เนาะ ก็อยู่ทางด้านอันนี้เลยนะครับ มีโอกาส drop ทั้งสามด่านเลยนะครับ ก็ ด่านที่หนึ่ง drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด่านที่สอง drop สามเปอร์เซ็นต์ บ้าง แล้วก็ด่านที่สาม drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ไปหากันได้ครับผม ก็โอเค ชินอนนะครับ ผมก็ไม่อัดคลิปมาตอนที่นี้นะ เพราะว่าผมแบบว่าปั้นอะไรครบหมดแล้ว แล้วก็ปั้นหลังไมค์นะ เพราะว่าผมจะปั้นไปลอง อ่า หา หาตัวไปลงโหมด โหมดใหม่นะครับ ก็คือโหมด dungeon เองนะครับ ก็ สรุปก็เหมือนว่าจะลงไม่ไหวนะครับ ก็เลยโอเคไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมมีทีมที่ลง ลงเนี่ยผม เอ เอฟ เค ลง ลงเมื่อคืนนะครับ ก็มาถึงด่านแปดสิบห้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปอีกทีนึงนะครับ แต่ผมขอทำคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็เราเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านของ เอ่อ ไปทำอัปเกรดก่อน อ่ะ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราดู passive กันก่อนนะครับ มา ก็ ทางด้าน buff นะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างที่รู้นะครับ ก็คือผมพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว passive เนี่ยเราจะมาดูอีกทีนึงครับว่า passive มีอะไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่สามารถ evo ได้นะ ก็คือเราปั้นปั้นแล้วเล่นได้เลยนะครับ ก็ ถามว่าดีไหมจริงๆมันก็ดีครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยาก evo ได้มากกว่า เพราะว่าทุกอย่างจะได้ดีขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู passive กัน อ่าโอเค ก็สลับ passive นะครับผม passive แรกเนี่ยก็คืออ่า Hawkeye เนาะก็คือ ต่อต่อ stack ของระยะเนี่ย ยิ่งระยะห่างมากเท่าไหร่เนี่ยก็ชินอนตัวนี้เนี่ยก็คือจะยิงแรงขึ้นเท่านั้นเหรอ ใช่ไหม ใช่วะก็คือยิ่งไกล damage ยิ่งแรงหรือเปล่าครับ คิดว่าน่าจะใช่นะอ่ะก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ โอเคต่อไปนะครับก็คือ อ่าและอ่าอะไรนะ weapon swip หรือ swap วะนะ swap สักอย่างแล้วกันครับ คือการสลับอ่าโหมดอ่าโหมดอ่าอาวุธอัตโนมัตินะครับ ก็คือตามความใกล้ชิดก็คือยิ่งยิ่งอยู่ใกล้มากเท่าไหร่ก็คือจะยิ่งเปลี่ยนอาวุธนะครับ ก็คือมีประมาณสองอาวุธเนาะอ่ะ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเนี่ยก็คือจะเป็น sniper นะครับ sniper mode นะครับ ก็คือจะบวกหนึ่งร้อย critical chance นะครับ แล้วก็อ่า ability power นะครับก็คืออ่าท่าเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ critical โอกาสติดคีเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ศูนย์ถึงระยะ ห้าสิบ เนี่ยก็คือจะเป็นอ่าปืน เอส เอ็ม จี ก็คือเป็นจะเป็นปืนพกของชินอนในในการ์ตูนนะครับ ก็ อ่าจะลบ ability power เนี่ยลดลงนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยก็จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือทางที่ดียิ่งไกลยิ่งดีนะครับ ก็คือเน้น อ่าระยะไปเลยนะครับ ประมาณนั้น โอเค ก็ส่วน passive ต่อไปนะครับ เอ่ออันนี้ผมพูดเลยใช่ไหมว่าจะลบอ่า อ่าถ้า skill เนี่ยเบาลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตอนนี้ออกเออเออออกออกว่าเราไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า ผมหาทีมปั้นมา dungeon ทั้งคืนเลยนะครับ อืมกว่าจะได้ทีมที่ไอ้นี่ได้ <laughs> เออ อ่าโอเค ต่อไปก็จะเป็นอ่าทางด้านอ่าอันนี้นะครับ ก็คืออวตารเหรอ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีใช่ไหม เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโหมด sniper แล้วจะลบอ่า เขาเรียกว่าลด cooldown ในการโจมตีเนี่ยห้าสิบอ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ จะเปลี่ยนการโจมตีทั้งหมดของชินอนทะลุการโจมตีทุกตัวของศัตรูในบรรทัด เอ โอ อี ก็คือ ศัตรูน่าจะน่าอ่าชินอนน่าจะตีแบบเป็นเป็นเป็นแนวตรงใช่ไหม หรือเปล่าวะ ใช่ไหมน่าน่าจะเป็นแนวตรงแล้วก็ในระยะแนวตรงตรงนั้นนะก็คือจะโดนโจมตีแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนยิงปืนใหญ่ หรือเป็นท่าของพวกแบบ โจลูโนโจบาน่าที่แบบว่าใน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 เส้นอ่าเส้นแบบถนนนั้นอะมันจะโจมตีทั้งหมดเลย แต่ว่ามันไม่ได้โจมตีแบบ full เอ โอ อี เข้าใจไหมครับทุกคนเออประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ก็ ตัวนี้ผมพอผมแบบว่าเห็น passive หรือว่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าอ่ะคือต้องเน้นแบบในเห็นปะทุกคนเราเน้นระยะเลยแต่ว่า เดี๋ยวผมจะเอาของออกก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าโกงเกินนะ เพราะตัวนี้ผมไม่ได้อวยขนาดนั้นนะผมบอกไว้ก่อนนะจริงๆก็ชอบแหละแต่ก็ผมชอบน้องคิริโตะมากกว่า อืม ชอบชอบในในในสิ่งที่ไม่ได้ไม่ได้เข้าในเกมนะชอบชอบแบบนอกเกมนะครับ เป็นอะไรนะเทควันโดเหรอหรืออะไรนะครับอ๋อไอ้นักดาบอะเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้นะครับ เออ แล้วก็ อ่ะช่างมันแล้วกันเรานอกเรื่องไปเยอะ <laughs> โอเค ก็คือระยะนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งผมน่าจะใส่เอ่อ นี่ครับ นิ้วเป็นระยะนะครับ ก็คือจริง ๆ ระยะเนี่ยเน้นระยะไปเลยนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเอาอะไรก็ได้แต่ว่าแนะนำก็เป็นโจมตีดีกว่านะครับ ประมาณนั้น โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของเอ่อ เรียกว่าอะไร stat ครับ stat เนี่ย damage ผมเป็น O บวกเนาะแล้วก็ cooldown เนี่ยเป็น triple S นะครับ จริงๆ อยากให้ได้เยอะกว่านี้แต่ว่าผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะปั้นดีไหมนะครับ ก็เลยยังดีกว่านะครับ ส่วนเลือดเนี่ยจะเป็นทางด้าน O ลบเนาะแล้วก็ อ่าระยะเนี่ยจะอยู่ที่ O บวกนะครับ ก็คือห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเนาะ ห้าสิบจุดเอ็ด นะครับ แล้วก็วิ่งเนี่ยอยู่ที่ triple S นะครับ ก็คือมันไม่ได้วิ่งเร็วครับ ผมก็เลยไม่อยากปั้น stat ให้เร็วให้ดีขนาดนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดู detail on ก่อนดีกว่านะครับไป โอเคครับ ก็ชื่อนะครับก็คือวิวิโทสเนปนะอืม อ่านถูกผมไม่รู้กูเชีย <laughs> เออ แล้วก็ทางด้านท่านะเป็นท่าท่า Holy เนาะแล้วก็อ่าระดับเป็นระดับ secret นะครับท่าเนี่ยมีทั้งหมดเอ่อหนึ่งสองสาม มีทั้งหมดสามท่านะครับ แล้วก็ ability damage เนี่ยอยู่ที่สามร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ตอนปัจจุบันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่แสนเก้านะครับ อ่า ability cooldown นะครับอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด วินะครับความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมอ่าค่าคอร์สเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ limit spawn อยู่ที่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ แซง cooldown เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ่อเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ damage เนี่ยเอ้ยเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ damage อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน เนาะแล้วก็ attack cooldown อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ ระยะอยู่ที่ ห้าสิบจุดหนึ่ง แล้วก็ speed อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ โอเค Extra Status เนี่ย อัตราการ crit อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Critical Damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ค่าความรุนแรงอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ อ่า skill resistance เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตอนนี้นะผมทำตัวนี้เป็นเป็นเอ่อเวลร้อยแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะ damage ดูเวอร์ๆหน่อยนะครับ ก็ อ่าถ้าที่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เวอร์เทียบกับตัวอื่นๆนะครับไออันอย่างเนี่ยเห็นปะทุกคน แต่ตัวนี้มันใส่ของอยู่ด้วยแหละแต่ว่าถึงไม่ใส่ของมันก็แรงอยู่แล้วนะครับ ก็เราจะไม่ที่เปรียบเทียบตัวอื่นแล้วกันครับ เราก็จะมาดูแค่เฉพาะตัวนี้แล้วกัน ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู อ่าในเกมกันเลยแล้วกันครับไปอ่าโอเคครับตอนนี้อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำไมมันเป็น chapter สิบอ๋อไม่ไม่แปลกไม่แปลกอ่าผมยกเลิกกด auto play ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะดู skill ก่อนเลยแล้วกันนะครับเอ้ยเมื่อกี้มันจะยิงไปแล้วใช่ไหม อันนี้ตีธรรมดา เพราะจริงๆอ่ะผมก็ดูมาแล้วแหละครับนิดนิดหน่อยๆเพราะว่าผมอ่ะคือผมลองแบบทีมไงเพื่อแบบจะไปลองเล่นโหมดใหม่นะครับก็เลยจะแบบแบบว่าอาจจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แต่ว่า ผมจะยังไม่รู้ skill กดนะเพราะว่า skill กดอ่ะผมไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเหมือนกับในโหมดนั้นน่ะมันใช้ skill กดไม่ได้นะครับ ก็ แล้วเหมือนว่าผมจะอัพบ้างไม่อัพบ้างแล้วเพราะผมตั้งค่าอัพอัตโนมัตินะครับโอเคก็ เดี๋ยวดู skill ก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราอัพไปก่อนดีกว่านะครับอัพอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับขั้นที่หนึ่งนะครับก็เลื่อนนะครับเพิ่มไปเป็น แปดหมื่นเจ็ดพัน เนาะ damage เพิ่มไปเป็น เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ cooldown เพิ่มเป็น สองจุดสอง นะครับแล้วก็ระยะเท่าเดิมวิ่งเท่าเดิมอัพไปนะครับแล้วก็เรียกออกมาก่อนเดี๋ยวบ้านกูแหก <laughs> โอเค ไหนดูซิท่ามาไหน อะ ปาระเบิดเหรอหรืออะไรเมื่อกี้ผมจำไม่ได้นะครับคือผมดูนานแล้วนะเรื่องนี้นะครับก็เลยอาจจะงงๆกันหน่อยว่ามันคือเรื่องอะไรนะครับโอเคไม่เป็นไร โอเคก็น่าจะปาระเบิดแหละสักอย่างนะครับอืมหรือไม่ก็อ๋อที่มันยิงด้วยมือข้างเดียวปะที่มันกระโดดลงมาจากตึกนะครับอันนี้จำไม่ได้นะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับโอเคแปลว่าเราจะแต่ว่า cooldown ไอ้นี่เร็วมากนะ skill อะในทุกคน สิบห้าวิเอง แป๊บเดียว โอเค แล้วก็มันยิ่งตีมันจะยิ่งไอ้นี้ด้วยเห็นปะทุกคนลด cooldown โอเคครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ สี่พันห้าสิบ นะครับก็เลือดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะแล้วก็ damage อยู่ที่เอ่อเก้า เก้าหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสาม เนาะแล้วก็ระยะเนี่ยจะเพิ่มมา ห้าสิบสี่จุดหก นะครับแล้วก็วิ่งจะเพิ่มมาเอ่อ สองจุดเจ็ด นะครับอ่าอัพไป โอเคขั้นต่อไปนะครับอัพที่ ห้าพันหนึ่งร้อย นะแล้วก็เลือดเนี่ยจะเพิ่มเป็นหนึ่งหมื่นอ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็เลือดอ่า damage เพิ่มเป็นแสนหนึ่ง เรียกมาก่อนเดี๋ยวบ้านกูแหกอีก อ่าเรียกเอาไม่ใช่เรียก <laughs> damage เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมแล้วก็ระยะเท่าเดิมแล้วก็วิ่งเท่าเดิมครับโอเคครับไปครับ ห้าพันหนึ่งร้อย อ่ะอัพแล้วโอเค ขั้นต่อไปเนี่ยอัพที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อ่าเลือดเนี่ยจะอยู่ที่อ่าสองแสนสองหมื่นแล้วก็ห้า ห้าพันหกนะหรืออ่าหกพันครับแล้วก็ damage เนี่ยอยู่ที่แสนหกเนาะ อ่าส่วน cooldown เนี่ยจะเพิ่มมาเป็นอ่าสองจุดเจ็ดนะครับแล้วก็อ่าระยะเนี่ยจะเพิ่มเป็น แปดจุดหนึ่ง นะครับโอ้ยถือว่าไกลขึ้นนะคือจริงๆอาจจะไม่ต้องแบบเน้นเน้นระยะก็ได้นะครับอาจจะไกลเองอยู่แล้ว speed เนี่ยจะอยู่ที่เอ่อ สองจุดเก้า นะครับก็คือเพิ่มขึ้นมานะแล้วก็จะเพิ่มท่าใหม่มาเป็น อ่าอันนี้ฮิลาฮิลเลชั่นเหรอไม่แน่ใจนะโอเคอัพไปเลยแล้วกันนะเออโอเคมาผมจะทำการขายตัวนี้ทิ้งก่อน ปุ๊บ แล้วก็เรียกออกมานะครับแล้วก็รอดูท่าอุ้ยทุกคน เห็นท่าปะ เฮ้ยแล้วก็ cooldown เท่าเดิมเนี่ยคือแบบ ดูดิ ปุ้ง เห็นป่ะทุกคน ก็คือแบบที่ที่บอกว่าตีแบบ เอ โอ อี ก็คือเนี่ยทุกคนเห็นเห็นเส้นตรงนี้ใช่ปะคือถ้าศัตรูอยู่ตรงนี้ในเส้นตรงนี้ทั้งหมดอ่ะ คือระหว่างทางเส้นตรงนี้ทั้งหมดอ่ะก็คือมันมันจะโดนโจมตี ไปหมดเลยนะครับก็คือมันไม่เหมือนกับบางตัวที่แบบว่าอยู่ในเส้นแล้วก็คือโจมตีแค่เฉพาะบางตัวนะครับแบบแบบโจมตีแบบตัวตัวเดียวอะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้โอเค ต่อไปนะครับ อัพขั้นต่อไปอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับก็จะได้ท่าใหม่นะมานะครับก็คือ เพอร์ชี่ใช่ไหมเพอร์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 ลิชี่เหรอไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านถูกไหมแล้วก็ The Heaven นะครับ อ่าอัพขั้นนี้นะครับเลือดจะเพิ่มเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น เนาะแล้วก็ damage เนี่ยเพิ่มมาเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมระยะเท่าเดิมแล้วก็วิ่งเท่าเดิมอัพเลยนะครับโอเคขั้นนี้ก็ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมจะทำการ ขายตัวนี้ทิ้ง แล้วก็เรียกตัวใหม่มานะ อ่าโอเคก็คือตัวนี้นะครับจะมีอ่า skill กดนะครับเดี๋ยวผมจะท่าเลยน่าจะยังท่าเดิมนะใช่ปะขอดูท่าหน่อย น่าจะท่าเดิมนะ โอเคท่าเดิมทุกคน มาเปลี่ยน กด skill กัน กดเลยปุ๊บ ฮะ เมื่อแป๊บนึงนะผมปิดอันนี้อยู่ใช่ไหม เออ มันจะปิดอยู่ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ รอ skill cooldown ก่อน skill cooldown แป๊บเดียวฮะ ระหว่างนี้ก็รอ Sinon ยิงไปก่อนนะ เดี๋ยวโบกในรถ เดี๋ยวโบกในรถนะ เพราะว่าตามระยะนะทุกคน ถ้าศัตรูเข้ามาในระยะก็จะแบบ อ่า ลดลดการโจมตีนะเห็นปะทุกคนจะโจมตีเร็วขึ้นนะนะครับ อันนี้ นะ โจมตีเร็วขึ้น อ่าเดี๋ยวเรากด skill เลยแล้วกันครับปุ๊บ ฮะ คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ skill มันคืออะไรเมื่อกี้ อันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมเหมือนจะไม่ เพราะมันเหมือนมันก็ไม่รู้ว่ากด skill หรือว่าเป็นอ่า ability ของมันพอดีนะครับ ก็เลยแบบงงว่ามันอันไหนกันแน่ที่เป็น skill กด ไม่ได้เดี๋ยวเรากดใหม่ก็ได้เดี๋ยวเราใช้ skill ก่อนแล้วเราค่อยกดอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ มารอบสุดท้ายมา โอเค กด skill เลย เอ้ย อุ้ย cooldown cooldown ติดลบด้วยทุกคน แบบตีเร็วจัดเลยหรือว่าอะไร เออ ไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอที่ล็อบบี้เลยแล้วกันนะครับทุกคน ไป let's go ก็ cooldown ก็เพิ่มเพิ่มลดเพิ่มเพิ่มลดลดอยู่เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปล็อบบี้เลยแล้วกันครับ ไป โอเคครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมมองว่า Sinon เนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะแบบคล้ายๆว่าเป็นตัวที่แบบอ่าไม่เคยมี อ่าไม่เคยมีมาก่อนแล้วกันนะสำหรับในในแบบนี้นะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยมันเหมือนกับตัวที่แบบยิ่งไกลยิ่งแรงหรืออะไรเงี้ยแบบว่า ทั้ง passive ทั้งการออกอ่าการ ใช้ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกใหม่แล้วก็ผมมองว่าก็เป็น กิมมิคสำหรับการอัปเดตนี้แล้วกันนะครับเป็นผมมองว่าเป็นการอัปเดตที่ดีนะครับสำหรับอัปเดตนี้เนาะโดยส่วนตัวเพราะว่า อ่าเรื่องยู unique ที่อัพได้นะครับ แล้วก็อ่าเรื่อง dungeon ที่จะได้ของนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับ แล้วก็อีเวนต์ summer ที่บอกว่าจะออกก็ไม่ออกเออไม่ใช่ <laughs> ก็ผมมองว่าทั้งการอัปเดตที่ผมมองว่าดีนะเสียดายเดียวครับ คือตัวตัวตัวละครอื่นมันไม่มี shiny อย่างอาซึนะหรือคีโตะอะไรเงี้ยผมเลยมองว่า มึงอวยแค่ Sinon ไหนเชี่ย <laughs> อะไรเงี้ยนะครับ ก็แต่ถ้ามีถ้าเป็นไปได้ก็มีก็จะจะดีมากครับอาคีโตะแบบ shiny ร่างแรกอาจจะแบบเป็นร่างผู้หญิงที่ใช้ดาบ saber ก็ได้นี่ก็อีกเรื่องนึงใช่ไหม แต่ก็โดยส่วนตัวโบคิดอย่างนี้แล้วกันครับ ก็คลิปนี้จบไปที่แล้วกัน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย